มาแล้วมาแล้วพนูแก๊งผู้ร่าเริงเบิกบานมาแล้ว เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันหน่อยเนาะ วันนี้ค่ะเรามีอะไรเด็ดๆมาคุยกัน กับ3เทคนิค ง่ายๆที่คุณคาดไม่ถึง สักครู่นะคะเรามาเริ่มต้นฟังเพลงดีๆกันก่อนปรับอารมณ์กันนิดนึงค่ะ ปรับอารมณ์กันก่อนนะคะไม่ต้องรีบ ทำตัวให้ร่าเริงเบิกบานเข้าไว้ค่ะ ทำไมต้องยิ้มทำไมต้องร่าเริงเบิกบานเพราะนี่แหละคือกุญแจนำทางทุกสิ่งหลายคนอาจไม่รู้ ขอให้ดังเปรียงเปรียง ปรับอารมณ์กันก่อนนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดไป บอกแล้วค่ะว่าเนื้อหาของเพลงนี้ดีมาก ทำไมถึงอยากให้ทุกคนฟัง ถ้าเราร้องบ่อยๆได้ยินบ่อยๆ เราจะจดจำโดยที่เราไม่รู้ตัว ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มไห ตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตสดใส เห็นไหมคะแม้กระทั่งลืมตาตื่น จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี ด้วยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยปังปัง เปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง สิ่งดีๆคำอวยพรดีๆใครไม่อยากฟังบ้าง กลายเป็นคนรวยขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า3เทคนิคดึงดูดข่าวดี คืออะไร ให้กันทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียง ใครที่อยู่ตรงนี้ ให้รวยกันทั่วหน้าค่ะ เปรียงเปรียงเปรียง เดี๋ยวเราจะมาดู3เทคนิคง่ายๆค่ะ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ใครไม่ชอบบ้างเนาะความรวย หนูเองก็อยากรวย อยากรวยทุกด้านค่ะไม่ใช่รวยเฉพาะรวยเงิน รวยความรักรวยความสุขรวยการแบ่งปันรวยสุขภาพ โอเควันนี้เราจะมากันเพลงเดียวเหมือนเดิมนะคะ ขอวางก่อน สวัสดีทุกคนค่ะฮนุแกงผู้ระเริงเบิกบานมาแล้วหรือจะเรียกว่าหัตถการพันโทก็ได้ค่ะหรือจะเป็นฮนุแก๊งปาฏิหาริย์แห่งการแบ่งปันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก็ได้นะคะแล้วแต่ใครจะเรียกค่ะใครถนัดแบบไหนเรียกแบบนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่อง3เทคนิคดึงดูดข่าวดีแต่ก่อนจะเข้าเรื่องราวแนะนำตัวเองนิดนึงคือทำไมหนูถึงออกมาแบ่งปันเรื่องราวแบบนี้เพราะว่าหนูค่ะ อย่างที่บอกว่าหนูเคยเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาแล้วสิ่งที่เจอกับตัวเองก็คือว่า แค่เราเข้าไปเรียนมหากาพย์21วันนะคะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นมีรอยยิ้มมากขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้นทำไมถึงบอกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม มหากาพย์21วันของครูสิตาค่ะทำให้เรารู้จักตัวเองมันเป็นเรื่องแปลกมากทั้งที่เราเกิดมาก็นานแล้วเนาะทำไมเราถึงไม่รู้จักตัวเองแต่พอเราไปเรียนมหากาพย์21วันกับครูสิตาปุ๊บ เรารู้จักตัวเองทันที หนูก็เลยบอกว่าวันนี้ค่ะหลังจากที่หนูได้รับสิ่งดีๆมากมายเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในหลายๆด้านค่ะบอกเลยว่าฝึกค่ะฝึกแล้วก็ฝึกบอกตัวเองว่าฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะทำอะไรดีๆเพื่อกับตัวเองและก็เพื่อกับคนรอบข้างและเพื่อผู้คนทั่วโลกที่เข้ามาดูฉันหรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันหรือผ่านเข้ามาได้ยินฉันฉันจะทำให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่หนูตั้งใจเมื่อหนูได้รับสิ่งดีๆจากการเรียนคลิปมหากาพย์21วันวันนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะแบ่งปันกับทุกคนก็คือว่า3เทคนิค ดึงดูดข่าวดี ดูเหมือนว่าเฮ้ยข่าวดีใครๆก็รู้ใครๆก็ดึงได้ ใช่ค่ะ บางคนบอกว่าฉันดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายมาก แต่บางคนกลับมองว่าเฮ้ยทำไมฉันอยากมีข่าวดีเหมือนคนนั้น หรือฉันอยากได้ข่าวดีเหมือนคนนี้ แต่ทำไมฉันไม่เคยมีข่าวดีๆให้กับตัวเองเลย คุณเคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขาได้ข่าวดีได้เรื่องราวข่าวดีได้เจอแต่สิ่งดีๆง่ายจัง แต่ในขณะที่ทำไมตัวฉันหรือตัวเราหรือตัวเอง ไม่ค่อยเจออะไรดีๆเลย หนูเลยบอกคุณค่ะว่าวันนี้ ที่ผ่านมาคุณ ถ้าคุณคือคนหนึ่ง ที่อยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเกิดขึ้นในทุกๆอย่างที่คุณปรารถนา จริงๆแล้วมันไม่ยากค่ะ เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเขามีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคอะไรในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆหรือดึงดูดข่าวดี วันนี้ค่ะถามตัวเองนิดนึงค่ะว่าทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ค่ะในแต่ละวันเราเป็นคนรักษาอารมณ์ ในให้เป็นคนอารมณ์ดีได้ตลอดทั้งวันหรือเปล่า ไหนใครที่เข้ามาแล้วค่ะลองถามตัวเองดูว่าคุณ รักษาอารมณ์ของตัวคุณเองให้เป็นคนอารมณ์ดีได้ทั้งวันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ใช่คนที่รักษาอารมณ์ตัวเองให้อยู่ในอารมณ์ดีๆได้ทั้งวันนั่นแหละค่ะไม่ได้เรื่องแปลกเลยเป็นเรื่องปกติมากที่คุณไม่สามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆได้หรือดึงได้บ้างไม่ได้บ้างหรือแม้กระทั่งบางครั้งค่ะเห็นอยู่แล้วเชื่อว่าฉันกำลังจะได้ข่าวดีอันนี้ฉันจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่มันก็ชวดไปเพราะอะไรเคล็ดลับมีแค่3ข้อเท่านั้นค่ะอย่างแรกค่ะ ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าคุณยังไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดทั้งวันคุณอยากจะเป็นคนอารมณ์ดีหรือเปล่า การที่หนูมาบอกคุณว่าการที่คุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆคุณจะสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณเองได้คุณทำได้ง่ายๆเพราะคุณจะเป็นคนกำหนดเองทั้งหมดหนูเคยพูดเอาไว้ว่าความคิดกำหนดอนาคตค่ะเหมือนวันนี้ก็เช่นกันการที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดเรื่องราวข่าวดีเราสามารถทำมันเองได้แค่ค่ะข้อหนึ่งค่ะสิ่งแรกที่คุณต้องยอมรับว่าปัจจุบันในเมื่อคุณยังไม่สามารถรักษาอารมณ์ของคุณ ให้เป็นคนอารมณ์ดีได้ตลอดทั้งวันคำว่าทั้งวันคืออะไรต้องอารมณ์ดี24ชั่วโมงเลยเหรอเปล่าค่ะแค่อารมณ์ดีเวลาคุณมีสติอ้าวทำไม เวลาที่คุณมีสติอยู่กับตัวเองแปลว่าคุณรู้สึกตัวหนูใช้คำพูดแบบนี้นะเพราะเมื่อคุณรู้สึกตัวการที่เรารู้สึกตัวแปลว่าเราสามารถควบคุมตัวเองได้ในชั่วขณะนั้น การที่เราจะทำให้ตัวเองอารมณ์ดีมาจากอะไรบ้างคุณอาจจะหนึ่งก็คือ มองหาสิ่งดีๆพูดเรื่องดีๆหรืออะไรก็แล้วแต่แต่การที่คุณไม่สามารถรักษาอารมณ์ดีได้ตลอดทั้งวันมันเกิดจากข้อนี้ค่ะข้อที่หนึ่งค่ะ แค่คุณ ไม่ยอมอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ทำไมถึงบอกว่าคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะเรายังเอาตัวเองไปฟังเรื่องราวต่างๆมากมายคนเราค่ะเมื่อเรา อยู่ในระหว่างวันเนี่ยเราสามารถคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นสมองเราค่ะความคิดเรามันนำทางมันนำพาเราไปสู่เรื่องราวต่างๆมากมายเราสามารถใช้เวลาในการคิดได้วันหนึ่งต้องไม่รู้กี่หมื่นกี่พันเรื่อง อ๋อต้องบอกว่ากี่หมื่นกี่พันกี่หมื่นเรื่องสิเนาะนั่นแหละค่ะเราจะไม่เคยอยู่กับที่หรือนั่งอยู่กับที่แล้วไม่คิดอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้เรามักจะนำพาตัวเองค่ะไปคิดเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งเรื่องราวบวกๆเรื่องราวลบๆหรือแม้กระทั่งอารมณ์ของตัวเองถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ยังจู้จี้ขี้บ่นขี้นินทาขี้โมโหไอ้ขี้ๆทั้งหลายขี้หงุดหงิดต่างๆนานาถ้าคุณคิดว่า คุณรักขี้ๆเหล่านั้นอยู่คุณไม่ต้องทิ้งมันไปค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะคุณคิดว่าไอ้เรื่องขี้ๆทั้งหลายที่หนูพูดไปเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถดึงดูดข่าวดีได้ นี่แหละคือสิ่งที่คุณไม่รู้การที่เราจู้จี้ขี้บ่นขี้รำคาญขี้โมโหขี้หงุดหงิดขี้ฉุนเฉียว แบบไม่เคยอารมณ์ดีหรือแม้กระทั่งพูดจาดีๆออกมา คำว่าพูดจาดีๆคืออะไรพูดภาษาสุขเขาเรียกอะไรนะพูดสิ่งดีๆให้กับผู้คนน่ะถ้าเรายังไม่สามารถควบคุมตรงนั้นได้ค่ะคุณจะไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยวันนี้ค่ะถ้าคุณอยากดึงดูดเรื่องราวข่าวดีต่างๆได้คุณต้องบอกตัวเองค่ะสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ทำไมถึงบอกว่าต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเพราะอะไรความสุขค่ะที่หนูบอกไปว่าความสุขคือกุญแจไขความสำเร็จทุกสิ่งค่ะนี่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้เราเจอแต่อะไรต่างๆมากมายและจะไปต่อในทุกๆสิ่งของการดำเนินชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เราไม่รู้จักวิธีรักษากุญแจดอกนี้ไว้กุญแจแห่งความสุขถ้าอยู่กับใครค่ะคนนั้นจะมีแต่ความสุขจะมีแต่เรื่องราวดีๆจะดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆมากมายแต่วันนี้เพราะเราไม่รู้ไงเราเลยบอกตัวเองว่าถ้าคุณอยากมีเรื่องราวข่าวดีเข้ามาหาตัวคุณ ให้คุณอนุญาตตัวเองว่าฉันอนุญาตตัวเองให้มีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปฉันจะรักษาความสุขที่ฉันอนุญาตเนี้ยให้อยู่กับฉันตราบนานเท่านานถ้าคุณบอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะ คุณจะมีพลังทำไมถึงบอกคุณจะมีพลังเพราะคุณจะบอกกับตัวเองว่าฉันตั้งใจแล้วนะฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันอนุญาตตัวเองมีความสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน เพราะอะไรวันนี้ค่ะแม้กระทั่งอย่างที่บอกว่าเมื่อเราอนุญาตตัวเองว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะมีความสุข เราก็จะไม่เอาสิ่งลบๆต่างๆไอ้เรื่องขี้ๆต่างๆกลับมาหาเราอีก ลองดูนะคะว่าคุณจะรู้สึกแบบนั้นจริงหรือเปล่าบอกตัวเองในทันทีว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนมีความสุขได้กับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันหรือสิ่งรอบๆตัวฉัน ถ้าคุณพูดแบบนี้ค่ะแล้วคุณจะ มาถูกส่งตรงไปที่จิตใต้สำนึก นิดนึงนะคะเวลาที่คุณตั้งจิตหรืออธิษฐานที่หนูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าอนุญาตตัวเองให้คุณพูดด้วยความรู้สึกว่าคุณอยากมีความสุขจริงๆไม่ใช่พูดเพราะว่าฉันอยากได้เรื่องราวข่าวดีฉันเลยพูดไปว่าฉันอยากอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขคุณจะรู้สึกว่าทำไมพูดจริงหรือพูดไม่จริงใบหน้าของคุณค่ะคุณจะยิ้มคุณจะพูดด้วยรอยยิ้มพูดด้วยความสุขเหมือนกับว่าฉันได้รับความสุขมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกหลังจากนั้นค่ะเมื่อคุณบอกตัวเองว่าฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแปลว่าต่อไป คุณก็จะไม่รับเรื่องราวที่คุณไม่ปรารถนาอีกอย่างเช่นใครมาบ่นอะไรกับคุณคุณก็จะ อาจจะเฉยไว้หรือบอกเขาว่าโทษทีนะพอดีฉันไม่สะดวกอะฉันไม่ว่างฉันขอตัวนะ สมมติเดินเดินอยู่หรือใครก็จะบอกมาทักแล้วก็จะเมาท์มอยอยากจะเมาท์มอยมากเฮ้ยเธอวันนี้ฉันอยากมีอะไรจะเมาท์กับเธอมากเลย ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องที่เมาท์อะถ้าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ รับฟังไปเลยค่ะเพราะอะไรการรับฟังเรื่องราวดีๆค่ะทำให้สมองของเราจิตใต้สำนึกของเราได้ยินเรื่องที่เราไม่เคยเจอเพราะเมื่อก่อนเรามักจะเมาท์มอยเรื่องราวลบๆเพราะตอนนี้เราบอกตัวเองแล้วว่าอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขคุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณอนุญาต แล้วคุณตั้งใจที่จะทำมันค่ะคุณจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณเรื่องราวที่ทำให้คุณมีความสุขเมื่อคุณบอกอย่างนั้นค่ะเมื่อเจอคนที่จะมาพูดเรื่องราวไม่ดีกับคุณคุณจะเลือกปฏิเสธตัวเองได้อย่างง่ายมากเพราะใจของคุณบอกแล้วว่าต่อไปนี้ฉันจะมีความสุขหรือแม้กระทั่งค่ะคุณกำลังจะอ้าปากว่าคนอื่นลองนึกถึงถ้าเกิดคุณเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่พึงปรารถนาจากเดิมเราเคยจะบอกว่าก็นี่ไงมันทำแบบนี้เราจะแบบปากเราก็จะไป ถ้าเกิดคุณ รู้มีสติเฮ้ยไม่นะฉันบอกตัวเองแล้วว่าฉันจะอนุญาตตัวเองมีความสุขคุณก็จะหยุด คุณก็จะพยายามเบรกตัวเองไม่พูดคำพูดเหล่านั้นออกไปเพราะอะไรคำพูดเหล่านั้นถ้าเป็นคำพูดไม่ใช่คำพูดดีๆเราจะนอกจากไม่ได้สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วเรายังทำให้คนที่ฟังค่ะรู้สึกไม่ดีไปกับเราด้วยซึ่งหนูบอกว่านี่แหละนี่คือถ้าเราไม่รักไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเราจะไม่กล้าทำสิ่งนี้ ลองดูนะคะนี่คือข้อแรกแค่คุณอนุญาตตัวเองค่ะคุณจะมองเห็นสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณคุณจะมีความสุขกับทุกสรรพสิ่ง แปลว่าเมื่อคนเข้ามาหาคุณค่ะบางคนไม่เคยยิ้มกับผู้คนเลยคุณลองยิ้มให้เขาค่ะ ยิ้มให้เขาทั้งที่เขาจะยิ้มตอบหรือไม่ยิ้มตอบก็มาแล้วแต่แต่คุณฉีกยิ้มให้เขาไปก่อนยิ้มของคุณน่ะมันอาจจะมาจากด้วยความจริงใจหรือไม่จริงใจก็ได้เพราะคุณอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการฝึกแต่คุณจำไว้ว่าถ้าคุณยิ้มออกไปค่ะคนที่เขารับอ่ะถึงแม้เขาจะไม่อยากยิ้ม เมื่อเป็นธรรมเนียมหรือมารยาทเราเห็นคนยิ้มเราก็มักจะยิ้มตอบเมื่อเราเริ่มยิ้มค่ะรอยยิ้มของเรามันส่งความสุขไปถึงจิตใต้สำนึกไปส่งถึงความรู้สึกของเรานี่คือสิ่งง่ายๆมากคุณบอกว่าฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนไม่รู้จะพูดดีกับใครวันๆฉันไม่เคยพูดดีกับคนเลยหรือที่ผ่านมาฉันมักจะเอาตัวเองไปกับเรื่องราวลบๆอย่างเช่นฟังคนเมาท์มอยคอยดูคนดูข่าวลบๆหรือว่าดูละครน้ำเน่าหรืออะไรก็แต่บอกตัวเองค่ะต่อไปฉันจะไม่รับสิ่งนั้นนี่คือเทคนิคแรกคืออนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเทคนิคที่2ค่ะ ปฏิเสธเรื่องลบๆให้ไว ทำไมถึงบอกว่าปฏิเสธเรื่องลบๆให้ไวเพราะในเมื่อเราบอกแล้วว่าฉันจะเป็นคนใหม่นะฉันจะมีความสุขได้ตลอดเวลาฉันจะมีความสุขได้กับทุกสิ่งเมื่อใครก็แล้วแต่มุ่งหน้าเข้ามาหาเราค่ะ จะมาด้วยความรู้สึกที่บอกว่าอยากจะมาระบายทุกข์เคยมีไหมเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นศิลานียอดเยี่ยมหรือเป็นคนที่แบบเหมือนกระโถนท้องพระโรงที่แบบใครอยากเข้ามาก็อยากจะมาระบายอยากจะมา พูดให้สบายใจแล้วเราก็เป็นคนดีค่ะเพราะเราไม่อยากให้เพื่อนลำบากไม่อยากให้เพื่อนทุกข์ใจอยู่นะรับฟังเรื่องราวของเขาค่ะรับฟังอย่างเดียวไม่พอก่อนหน้านี้เรายังห่อหมกไปกับเขาหรือบางที ตอกไข่ใส่ไปด้วย แบบเนี้ยถามว่าถ้าวันนี้ค่ะคุณอยากมีความสุขอยากดึงดูดเรื่องราวดีๆค่ะคุณต้องรีบปฏิเสธให้ไวบอกเลยว่าคุณจะรู้ได้ทันทีว่าคนที่กำลังเข้ามาหาคุณสมมติคนนี้มักจะพูดเรื่องราวลบๆมักจะมาระบายเรื่องราวลบๆให้เราที่ผ่านมาคือเราก็ฟังเขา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 เสมือนหนึ่งเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยซ้ำแต่เราไม่รู้ตัวว่าฉันรู้สึกไปกับเขาแบบนั้นเลยว่านั่นแหละคือครอบหรือเรื่องในครอบครัวของฉันหรือเรื่องในส่วนตัวที่ฉันเป็นทั้งที่จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเป็นเราไม่ได้อยากรู้สึกแต่มันกลับดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาหาเราบ่อยๆ ทีบางทีก็แบบเฮ้ยฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้ฉันไม่เคยรู้สึกแต่ทำไมฉันได้รับแบบนั้นเพราะเราไปรับฟังการระบายของผู้คนหรือแม้กระทั่งการที่เราค่ะที่บอกว่าดูข่าวลบๆข่าวลบๆเราหนีไม่ได้ค่ะเพราะว่าสังคมบ้านเราไม่ได้ว่าจะโจมตีนะคะไม่ได้โจมตีโซเชียลเพียงแต่ว่าข่าวดีๆค่ะมักจะไม่ได้เรตติ้งแต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นข่าวลบๆเราจะได้เรตติ้งสูงแล้วคนจะชอบเหมือนทำไมละครน้ำเน่าถึงขายดิบขายดีคนดูเรตติ้งสูงมากในขณะที่ถ้าเป็นละครดีๆละครเหมือนช่วงเวลาละครเทิดพระเกียรติอะไรเนี่ยคนจะดูน้อยมากซึ่งไม่เข้าใจว่า จะบอกหาความเข้าใจก็หาคำตอบยากมากเพราะเราถูกปลูกฝังมาแบบนี้เราได้รับสิ่งแบบนี้มาตั้งแต่เราเกิดจนถึงปัจจุบันแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เรารับรู้หรือที่เราจดจำไปนั้นน่ะมันถูกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วมันกลายเป็นการกำหนดอนาคตของเราฉะนั้นวันนี้ค่ะเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแล้วคุณต้องรีบปฏิเสธเรื่องราวลบๆให้ไวเพราะ ถ้าคุณยังเผลอ เผลอไปฟังเรื่องราวลบๆเผลอไปพูดจาไม่ดีหรือแม้กระทั่งพูดด้วยเขาเรียกว่าอะไรดีนะพูดแบบใส่อารมณ์อะค่ะ เรื่องราวต่างๆคุณรู้ไหมว่าการที่เราพูดด้วยอารมณ์ถ้าเป็นอารมณ์ดีค่ะเรื่องนั้นเราจะดึงดูดเรื่องราวดีๆแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใส่อารมณ์กับเรื่องลบๆค่ะคุณจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นไวมาก ไวมากถึงมากที่สุดเพราะอะไรเพราะคุณใส่อารมณ์ความรู้สึกด้วยจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณทำอะ เรื่องดีหรือไม่ดีแต่เขาจะจับจิตคุณจากการที่คุณใส่ความรู้สึกเฮ้ยทำไมเขาทำบ่อยใส่ความรู้สึกเหมือนอินกับสิ่งนั้นมากแปลว่าเขาอยากได้สิ่งนั้นนั่นแหละค่ะเลยบอกว่านี่แหละคือเทคนิคง่ายๆที่ถ้าเมื่อไหร่เราปฏิเสธเรื่องลบให้ไวถึงแม้จะเป็นคนในครอบครัวบางคนบอกว่าเฮ้ยแต่เวลาคนข้างๆกายเรามาพูดแบบเนี้ยแล้วเราจะหนียังไงจะปฏิเสธยังไงไม่ได้บอกว่าให้คุณหนีค่ะแต่ คุณเคยได้ยินเรื่องที่บอกว่าฟังหูไว้หูไหมหรือเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าหูทวนลมไหม หลายๆครั้งที่เราบอกตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ฉัน จะทำยังไงดีฉันต้องเจอคนนู้นคนนี้นี่แหละค่ะยิ่งคุณตั้งใจมากที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่คุณจะเจอแต่สิ่งแบบนี้เข้ามาหาคุณเพราะอะไรนี่เขากำลังจะพิสูจน์คุณว่าคุณตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองจริงหรือเปล่าหรือคุณแค่อยากที่จะได้สิ่งดีๆคุณปรารถนาที่จะได้สิ่งดีๆแต่คุณไม่ได้ปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบระยะยาวนี่ค่ะเขาจะมีการพิสูจน์เข้ามาว่าเนี่ยจะมีเรื่องแบบนี้มาจะพิสูจน์ว่าคุณเนี่ยจะผ่านมันไปได้ไหมหนูก็เลยบอกว่าทำเป็นหูทวนลมไงโอเคค่ะฟังแต่ใจคุณอาจจะคิดอย่างอื่นคุณอาจจะบอกตัวเองว่าไม่นะฉันบอกตัวเองแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องของฉันนะนี่แค่เขาอยากระบายฉันไม่สนใจเนี่ยนี่ไม่ใช่เรื่องของฉันพูดในใจนะคะบอกว่าไม่นะนี่ไม่ใช่ตัวฉันฉันไม่ได้รับรู้สิ่งนี้ฉันไม่อยากรับรู้ฉันไม่ได้เป็นสิ่งนี้นะคือสมมุติว่าคุณฟังไปแล้ว คุณเผลอฟังไปแล้วเพราะว่าปกติฉันก็ชอบฟังอยู่แล้วจะทำยังไงถอยกลับมายังไงคุณทำใจให้นิ่งๆค่ะแล้วบอกตัวเองว่าไม่นะไม่นะนี่ไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วถ้าเป็นไปได้คุณรีบบอกเขาเลยว่าโทษทีนะจะปวดท้องจะไปห้องน้ำจะอะไรก็ได้ก็ไปบอกตัวเองว่าไม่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 ขอโทษนะขอโทษนะลูกแม่ที่แม่ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแต่แม่ไปเผลอฟังแม่ขอโทษขอโทษแล้วก็บอกตัวเองแล้วก็ไปทำเขาเรียกไงเปลี่ยนอิริยาบถตัวเองว่าฉันไม่ได้รับฟังเรื่องเพราะว่าเรื่องส่วนใหญ่ที่ฟังหรือระบายเข้ามาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลบๆแล้วทำให้เราเศร้าเราไปสร้างความเบิกบานค่ะหลบไปสร้างความบอกตัวเองว่าไม่ไม่ไม่นี่ไม่ใช่ตัวฉันฉันไม่รับสิ่งนี้ฉันไม่รับสิ่งนี้แต่ทำให้ตัวเองแบบเหมือน acting อะค่ะเขาเรียกอะไรเหมือนทำให้ตัวเองแบบมีความสุขเมื่อเราได้ยินเสียงแบบนั้นอะเราไปบอกตัวเองว่าไม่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 ฉันไม่รับสิ่งนั้นนะนี่ไม่ใช่ตัวฉันไม่ใช่ตัวฉัน คือปฏิเสธให้ไวให้บอกให้จิตใต้สำนึกเรารับรู้ว่าฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นฉันขอโทษนะฉันไม่ได้รับรู้ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นปฏิเสธเรื่องราวลบๆให้ไวหรือแม้กระทั่งเราเล่น Facebook เล่น LINE หรือ Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเจอภาพที่เห็นแล้วสะเทือนใจเจอคำพูดที่เห็นแล้วสะเทือนใจฟีดให้ไวค่ะแต่ให้ดีที่สุดค่ะให้บล็อกค่ะทำไมถึงบอกให้บล็อกเพราะว่าคนที่เขาโพสต์สิ่งลบๆอะค่ะวันนี้เขาโพสต์เรื่องนี้วันต่อไปเขาก็จะโพสต์แบบนี้อีกนี่คือเพราะนั่นคือ ชีวิตของเขาแล้วเขายิ่งโพสให้กับผู้คนมากมายนั่นคือเป็นการที่เขาไม่รู้ว่านี่คือกฎคือกฎแปลว่าอะไรกฎแรงดึงดูดค่ะถ้าเราทำสิ่งลบๆออกไปค่ะแปลว่าเราจะดึงดูดสิ่งลบๆเหล่านั้นเข้ามาที่บอกให้คุณมีอนุญาตจะมีความสุขเพื่อที่จะคุณจะได้ดึงดูดเรื่องความสุขเข้ามาหาคุณและคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆมากมายเข้ามาหาคุณ นี่ข้อที่2ผ่านไปแล้วข้อสุดท้ายค่ะถามว่ายิ่งตอกย้ำเข้าไปว่าเฮ้ยฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อคุณจะต้องใส่คำพูดดีๆใส่คำพูดด้านบวกๆให้กับตัวเอง เหมือนที่หนูบอกคุณไปเมื่อสักครู่นี้ว่าคุณเผลอไปรับฟังเรื่องราวลบๆแล้วคุณจะทำไงบอกว่าฮานูแก๊งอ่ะหนูบอกว่าฮานูแก๊งเธอเก่งมากเลยนะเธอสุดยอดมากเลยเธอไม่ยอมรับฟังของคน คือเหมือนบอกตัวเองว่าเธอสุดยอดมากเลยนะที่เธอไม่ยอมนั่งฟังเรื่องราวของคนนั้นจนจบเธอเก่งมากเลยนะที่เธอปฏิวัติตัวเองได้เธอออกมาสร้างสิ่งดีๆกับตัวเองได้เธอเก่งมากเลยนะฮานูแก๊งเธอจะเป็นคนใหม่แล้วจริงๆเธอทำได้ฮานูแก๊งใส่คำพูดใส่อะไรที่รู้สึกว่า ให้ตัวเองรู้ว่าเนี่ยฉันไปต่อได้ค่ะเหมือนให้พลังกับตัวเองใส่สิ่งดีๆกับตัวเองบอกว่าเฮ้ยฮานูเธอสุดยอดมากเลยในที่สุดเธอกล้าปฏิเสธคนนั้นได้เธอเยี่ยมมากเธอเก่งมากเฮ้ยฮานูแก๊งต่อไปนะฉันจะนำแต่สิ่งดีๆฉันจะฟังแต่เรื่องราวดีๆฉันจะหาแต่สิ่งดีๆให้กับเธอคือบอกเหมือนเสมือนว่าให้รู้ว่า คนอีกคนข้างในของเราอะค่ะ เขารับรู้หรือจิตใต้สำนึกเขารับรู้ว่าเนี่ยฉันกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะอะไรถึงบอกให้ใส่คำพูดดีๆเพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยพูดดีๆกับตัวเองไม่เคยใส่คำพูดดีๆกับตัวเองเราดึงดูดแต่เรื่องราวลบๆเราขี้โมโหเราขี้ฉุนเฉียวขี้หงุดหงิดขี้ขี้ต่างๆตอนนี้เราจะเอาขี้เหล่านั้นนะคะทิ้งไปให้หมดเลยจะทิ้งถังขยะให้หมดแล้วเราจะมาสร้างสิ่งใหม่ให้กับตัวเองจะบอกกับตัวเองว่าฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะเริ่มต้นใหม่ฉันจะพูดกับตัวเองฉันจะยิ้มกับตัวเองฉันจะมีความสุขกับตัวเองคือมองทุกๆอย่างในรอบๆตัวเราให้เปลี่ยนจากสิ่งที่เราเคยเห็นถึงแม้เขาจะมาพูดกับเราด้านไม่ดี ถ้าเราเฉยๆสมมติเป็นเรื่องเศร้าๆเราจะรู้ได้ไงว่าเศร้าไม่เศร้าเราดูสีหน้าเขาก็รู้ค่ะเราก็บอกเลยว่าโทษทีนะพอดีพี่ยุ่งอยู่หรือว่าโทษทีนะเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้หรือว่าโทษทีนะพี่ขอไปทำอย่างอื่นก่อนอันนี้คือการปฏิเสธแบบเห็นๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่สามารถมันลุกหนีไม่ได้เขามาจู่โจมถึงตัวแล้วคุณก็ให้เขาพูดไปค่ะแต่คุณไม่ได้สนใจฟังเขาไม่ได้เอาใจไปฟังเขา นึกออกไหมให้เขาพูดพูดพูดไปเพราะบางทีบางคนอ่ะแค่อยากระบายไม่ได้คิดอะไรหรอกแค่อยากระบายให้เสร็จแล้วบอกว่าฉันได้พูดแล้วฉันก็ไป เพราะที่ผ่านมาคือเมื่อคนอื่นมาคุยกับเราค่ะ เรารับฟังเขา เรามักจะเอาตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้ว เก็บเรื่องราวเหล่านั้นกลับมาใส่ในความคิดตัวเองเสมือนหนึ่งว่าเป็นตัวเองในขณะที่คนที่พูดส่วนใหญ่พอพูดเสร็จก็ไปเลยไม่สนใจอะไรละแต่เราสิรับฟังไม่พอยังเก็บมาเป็นเรื่องของตัวเองหรือแม้กระทั่งที่หนูบอกว่าเวลาที่เราเจอคนพูดว่าเราอะเหมือนด่าเราเหมือนนินทาเราหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าพูดกับเราปุ๊บ แล้วเรา เคยส่วนใหญ่คือมักจะมีปฏิกิริยามีความรู้สึกกับเรื่องราวเหล่านั้นวันนี้ค่ะเคล็ดลับอีกนิดนึงบอกง่ายๆถ้าคุณไม่อยากรู้สึกกับสิ่งที่เขาพูดค่ะ ไม่อยากรู้สึกกับสิ่งที่เขาพูดทำยังไงคุณนึกถึงว่าถ้าเมื่อไหร่ค่ะคน เอาขี้มาขว้างในบ้านคุณอ่ะ คุณคิดว่าคุณจะนั่งดมแล้วก็เก็บความรู้สึกตรงนั้นไหมหรือเอาของเน่าหนอนต่างๆมาปาใส่บ้านคุณเพราะว่าเขาพูดสิ่งไม่ดีให้คุณ ถ้าคุณเก็บมาแปลว่าคุณตั้งใจที่จะดมสิ่งเหล่านั้นของเน่าหนอนเหล่านั้นขี้เหล่านั้นในขณะที่คนขว้างเสร็จแล้วก็ไปไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่ถูกรับฟังเนี่ยคิดยังไงแต่ถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปนั่งดมดมดมหรือว่าไปสูดแทนที่เราจะยิกปัดกวาดให้ไวถูกไหมถ้าเมื่อไหร่มีสิ่งปฏิกูลมีของไม่ปรารถนามีของเน่าหนอนเข้ามาในบ้านเราเราจะนั่งดมมาแล้วก็นั่งดูมันแบบนี้อย่างมีความสุขหรือเราจะรีบปัดกวาดมันล้างรังควานออกไปให้ไวนั่นแหละค่ะยิ่งเราปัดกวาดให้ไวล้างให้สะอาด เราก็จะไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นอยู่กับเราและกลิ่นก็จะไม่อยู่ในบ้านเราแค่นี้ค่ะง่ายมากแต่คุณหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยมันก็ทำได้จริงๆนะแต่แค่เราไม่เคยคิดจะทำ นี่ค่ะวันนี้เลยบอกว่า3เทคนิคง่ายๆค่ะแค่1คุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขจริงๆก่อนบอกเลยว่าฉันตั้งใจจะมีความสุขเพราะอะไรความสุขคือกุญแจไขความสำเร็จไขทุกสิ่งให้คุณไปต่อด้านดีได้อย่างยอดเยี่ยม2ค่ะปฏิเสธเรื่องราวลบๆให้ไวไม่ว่าจะมาจากใครก็แล้วแต่จากทางไหนก็แล้วแต่จากช่องทางหรือจากคนรู้จักจากคนใกล้ตัว หูทวนลมค่ะหรือฟังหูไว้หูค่ะไม่สนใจนิ่งไว้ค่ะเพราะเราเองก็ไม่เคยเชื่อคนทุกคนมาตลอดอยู่แล้วเรามักจะแบ่งรับแบ่งสู้อยู่แล้วเวลาเราฟังเรื่องราวของผู้คนนี่ก็เช่นกันค่ะถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไวค่ะปฏิเสธให้ไวเลยเรื่องราวลบๆเหล่านั้นและที่3ค่ะบอกตัวเองว่าให้ชื่นชมกับตัวเองว่าให้พลังตัวเองคือวิเธอเก่งมากเลยเพราะการที่เราจะเปลี่ยนอะไรง่ายๆอ่ะจากที่เราเคยทำมาตลอดชีวิตอ่ะมันเปลี่ยนมันไม่ได้ว่าง่ายเหมือนดีดนิ้วแป๊กแป๊กแล้วหายเลยไม่ใช่ค่ะเราต้องเจออะไรหลายๆอย่างที่เป็นบทพิสูจน์และเรามักจะท้อไประหว่างทางแต่วันนี้ค่ะถ้าคุณบอกว่าตั้งใจจริงๆบอกตัวเองเฮ้ยธนูเธอเก่งมากเลยอะที่เธอไม่ยอมฟังเรื่องคนนั้นต่อเฮ้ยเธอเก่งมากเธอกล้าปฏิเสธเรื่องราวแบบนั้นเฮ้ยเธอเก่งมากอะเธอไม่ดูข่าวลบๆแล้วเฮ้ยเธอเก่งมากอะเธอปิดทีวีเธอไม่ดูละครลบๆเลยเฮ้ยเธอเก่งมากอะที่เธอสามารถพูดสิ่งดีๆให้กับผู้คนน่ะ คือแบบให้กำลังใจตัวเองทุกอย่างค่ะ แล้วเราจะมีพลัง เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเกิดคุณลองทำ คุณจะรู้สึกถึงปฏิกิริยาต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ ถ้าคุณจะไปต่อกับมันได้ค่ะหนูเชื่อว่าคุณจะสนุกกับมันแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยจังมันฝืนความรู้สึกฉันมากมันทำให้ฉันรู้สึกแบบอึดอัดหงุดหงิดจากที่เคยเป็นอยากจะอยากจะอยากจะ นั่นแหละค่ะนั่นคือ สิ่งที่จะทำให้คุณไปไม่ถึงฝั่งฝันคุณจะไม่สามารถดึงดูดเรื่องราวข่าวดีที่คุณปรารถนาได้ คุณจงตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะว่าคุณอยากจะ มีสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆหรือเปล่าอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจริงหรือเปล่าถ้าอยากมีจริงๆลองทำดูค่ะเชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่หนูแบ่งปันไม่ได้ยากเลยแค่เราไม่อนุญาตตัวเองให้ทำในสิ่งที่หนูแนะนำแค่นั้นเองวันนี้ค่ะไปแล้วนะคะหวังว่าสิ่งที่แบ่งปันไปจะทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้นจะทำให้คุณมองเห็นมุมมองหลายๆมุมมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะความสุขนำทางทุกสิ่งนะคะ เชื่อมั่นค่ะว่าความสุขจะอยู่กับเราถ้าเราเปิดใจยอมรับมันโอเควันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้